กาแฟสูตรเด็ดวันนี้จะมารีวิวกาแฟครับ จากป้าหำคำโป่ง สูตรพิเศษ บ่ใส่น้ำตาล มันก็เข้มข้นอยู่ แต่เฮาเสียให้มันพิเศษไปกว่านั้นนะครับ รับรองว่าในโลกนี้ บ่มีไผเคยกินครับ นี่คือน้ำส้มครับ น้ำส้ม วิตามินซีป้องกันโรคโควิดได้ด้วยเพิ่นว่าดีกินวิตามินซีหลายๆครับ เทลงไปครับ สูตรนี้ ไม่หวงไม่ห้ามนะครับ สูตรนี้ ทำตามเลยครับ ดูนะครับรสชาติมันจะออกมาอย่างไรนะครับ Black Coffee ผสม มินิเมส วาซันเดย์ เพิ่นสิว่าป้าหำพากินไปทั่วไปทีบแท้ครับ ก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง ถ้ากินแล้วบ่ซักแง่ๆก็ ใส่ได้ครับใส่ได้ มันก็แยกกันเป็นส่วนๆอยู่ครับ น้ำส้มก็อยู่ส่วนน้ำส้มครับกาแฟก็อยู่ส่วนกาแฟครับ แรง คืนนี้ ดีดทั้งคืนนะครับดีดดงดงดีดดีดดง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 เด้งเด้งเนี่ย นะครับกาแฟสูตรพิเศษนะครับ สุดยอด ผักกว่าใบอ่อนชาใบชาอ่อนยอดของชาใบอ่อน ลองทำดูนะครับลองเอาไปเฮ็ดเบิง บอกทั้งลาวทั้งไทยปนกันนี่นะครับ สองเวอร์ชัน คักอีหลีบัดนี้ รสชาติของน้ำส้มจะเยอะกว่ากาแฟนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ากาแฟกินไปครึ่งแก้วแล้ว ก็สิเอา น้ำส้มใส่น้ำส้ม ปริมาณมากกว่า ดีต้องลอง ดีแท้คือนี่ ซ้ำนี่ละ เพิ่นว่าดี